ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอ Change is the only constant เป็นปรัชญาที่เน้นถึงความจริงที่ว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิต และการยอมรับและปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนั้นจะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสงบมากขึ้น มาขยายความเพื่อให้เข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้น ข้อ หนึ่ง ทำไมการเปลี่ยนแปลงถึงสำคัญ เพราะโลกหมุนไปตลอดเวลา ทุกสิ่งในชีวิตเช่นสังคมเทคโนโลยีธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรคงที่ ตัวอย่าง เมื่อคุณเติบโตจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ ความคิดความรู้สึกและความต้องการของคุณก็เปลี่ยนไป การปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงนี้อาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือไม่สามารถปรับตัวได้ การเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาส หากเรามองการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต เราจะพบว่ามันนำพาสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต เช่นประสบการณ์ใหม่ มุมมองใหม่หรือความสัมพันธ์ใหม่ ข้อ สอง การยอมรับการเปลี่ยนแปลง หนึ่ง ยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่ดีหรือแย่เสมอไป แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ การยอมรับความจริงนี้ จะช่วยลดความเครียดและความกลัว เมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง ตัวอย่าง หากคุณต้องออกจากงานที่คุณเคยทำงานมานาน แทนที่จะมองว่ามันเป็นจุดจบ ลองมองว่ามันเป็นโอกาสในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ วิธีฝึก พยายามมองหาข้อดีในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง เช่นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการเจอคนใหม่ๆ สอง ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงอาจเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เช่นการสูญเสียคนที่เรารัก หรือการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ การพยายามควบคุมสิ่งเหล่านี้อาจทำให้เรารู้สึกหมดพลัง ตัวอย่าง หากคุณตกงานเพราะบริษัทปิดตัวลง แทนที่จะโทษตัวเองหรือผู้อื่น ลองโฟกัสที่สิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ เช่นการหางานใหม่หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ วิธีฝึก ฝึกแยกแยะระหว่างสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้และสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ จากนั้นให้โฟกัสที่สิ่งที่คุณควบคุมได้เท่านั้น ข้อ สาม การปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณปรับตัวได้ดีขึ้นเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง เพราะคุณจะมีความรู้และทักษะที่พร้อมรับมือกับสถานการณ์ใหม่ๆ ตัวอย่าง หากเทคโนโลยีในที่ทำงานเปลี่ยนแปลง คุณสามารถเรียนรู้โปรแกรมใหม่ๆ เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีฝึก อ่านหนังสือ เข้าร่วมเวิร์กช็อป หรือเรียนออนไลน์เพื่อเพิ่มทักษะใหม่ๆ สอง การมีความยืดหยุ่น flexibility การมีความยืดหยุ่น หมายถึงความสามารถในการปรับตัวและตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ตัวอย่าง หากแผนการเดินทางของคุณถูกยกเลิกเพราะสภาพอากาศ แทนที่จะโกรธหรือหงุดหงิดคุณสามารถปรับแผน และหาวิธีแก้ไข เช่นไปเที่ยวสถานที่ใกล้เคียงแทน วิธีฝึก ฝึกคิดบวกและมองหาทางเลือกใหม่ๆ เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ข้อ สี่ ผลกระทบของการไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ความเครียดและความกลัว หากคุณไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง คุณจะรู้สึกเครียดและกลัวเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง ความติดอยู่กับอดีต การยึดติดกับอดีตหรือสิ่งที่เคยเป็น จะทำให้คุณไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ และอาจทำให้คุณพลาดโอกาสใหม่ๆในอนาคต การขาดความยืดหยุ่น หากคุณไม่สามารถปรับตัวได้ คุณอาจพบว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือไม่สามารถรับมือกับความท้าทายใหม่ๆได้ ข้อ ห้า วิธีสร้างความยืดหยุ่นในชีวิตประจำวัน หนึ่ง การวางแผนสำรอง Backup Plan การมีแผนสำรองจะช่วยให้คุณรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้น เพราะคุณจะมีแนวทางในการแก้ไขเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลง ตัวอย่าง หากคุณวางแผนท่องเที่ยว ควรเตรียมแผนสำรองในกรณีที่เที่ยวบินถูกยกเลิก วิธีฝึก ลองคิดถึงสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นและเตรียมแผนสำรองไว้เสมอ สอง การฝึกสมาธิและการอยู่กับปัจจุบัน Mindfulness การฝึกสมาธิและการอยู่กับปัจจุบัน จะช่วยให้คุณมีความสงบและสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้น ตัวอย่าง หากคุณรู้สึกกังวลเกี่ยวกับอนาคต ลองฝึกหายใจลึกๆ และโฟกัสที่ลมหายใจของคุณ วิธีฝึก ฝึกสมาธิหรือการทำจิตใจให้สงบเป็นประจำ เช่นการทำโยคะหรือการฝึกหายใจลึกๆ ข้อ หก คำพูดที่เกี่ยวข้องและสร้างแรงบันดาลใจ จอห์น ซี แม็กซ์เวลล์กล่าวว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การเติบโตคือทางเลือกของเรา เฮราคลิทัสกล่าวว่า สิ่งเดียวที่คงที่ในชีวิต คือการเปลี่ยนแปลง ไมอาแอนเจลูกล่าวว่า หากคุณไม่ชอบบางสิ่ง ก็ให้เปลี่ยนมัน หากคุณไม่สามารถเปลี่ยนมันได้ ก็ให้เปลี่ยนทัศนคติของคุณ ข้อ เจ็ด บทสรุป ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอ เป็นแนวคิดที่สอนให้เรามองเห็นความจริงที่ว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การยอมรับและปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง จะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสงบมากขึ้น ลองเริ่มจากการฝึกความยืดหยุ่น การเรียนรู้ตลอดชีวิต และการอยู่กับปัจจุบัน แล้วคุณจะพบว่า การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตนเอง ขอบคุณที่ติดตาม หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อยู่บ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ